สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบหนึ่งคู่เน้นๆ การันตีความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ สามร้อย บาท ฟรีโบนัสอีก สองร้อย บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน ห้า นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับพวกเราแล้ว ฟุตบอลฮีโร่สองคู่ที่เด็ดที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ มาดูในคู่แรกกันเลยในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมเชลซีอันดับสามของตารางที่เจอกับนอริชอันดับที่ยี่สิบของตารางคู่นี้เตะในเวลาตีสองสิบห้านาทีเรทราคาออกมาที่ทางฝั่งเชลซีเป็นฝ่ายต่อสองลูกและเรามาดูสถิติห้าเกมหลังสุดกันบ้างทางฝั่งเชลซีนั้นชนะสามเสมอศูนย์และก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันส่วนทางฝั่งนอริชซิตี้นั้นยังไม่ชนะใครแล้วก็ยังไม่เสมอใครและยังแถมแพ้ไปอีกห้าเกมด้วยกันนะครับผมและเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมเลยเชลซีในเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาอย่างยับเยินด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ทำให้มีหกสิบคะแนน หลังอันดับสามของตารางส่วนสภาพทีมก่อนนำศึกในวันนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บสองรายคือฟิกาโยโทโมริกับบิลลี่กิลมอร์ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนเอ็นโกโลกองเต้หายเจ็บและกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งแต่ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่โดยในเกมนี้คาดการณ์ว่านายทัพใหญ่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดจะวางหมากมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม วางฮัสซันโอดอยโอลิวิเยชีรูและวิลเลียนสามประสานแนวรุกตัวหลักคอยล่าตะข่ายในแดนหน้าส่วนแดนกลางใช้งานของมาติโอโควาซิชที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับผมจอร์จินโญ่และลอสบาร์คลีย์เป็นตัวสนับสนุนสร้างโอกาสให้กองหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและเรามาดูทางฝั่งของนอริชซิตี้กันบ้างในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอย่างขาดลอยด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่ในเกมลีกจากนัดล่าสุดส่วนสภาพทีมก่อนนำศึกในวันนี้มีดิสผู้เล่นบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามถึงสี่รายด้วยกันคือแซมไบลัมแกลนแฮนลี่คริสตอฟซิมเมอร์มันและมอสลิสไลเนอร์ล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดโดยในเกมนี้คาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางอดัมไอดาส่งลงสนามผนึกกำลังคอยล่าสกอร์ในแดนหน้าส่วนในกลางจะใช้งานของท็อดแคนเวลมาโกสตีเพอร์มันและโอเนลเฮอร์นันเดสคอยไปใช้เกมในแดนกลางปั้นเกมเสริมเกมลุกนั่นเองนะครับผมและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับผมช่วงกลางสัปดาห์ Monday Night เป็น ทางฝั่งของเชลซีนั้นเรามาดู สถิติ ห้า เกมหลังสุดกันก่อน ทางฝั่งเชลซีนั้นผลงานการเล่นในบ้าน พวกเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะผมเก็บชัยไปได้ถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับ แล้วมาดูทางฝั่งของนอริชซิตี้กันบ้างผลงานนั้นค่อนข้างแย่เลยทีเดียว ไม่ชนะคู่แข่งมาแล้วถึง แปด เกมติดนะครับ สิบ เกมติดด้วยกันนะผม แปด โอ้ เป็ด แปด เกมติดนะครับผมขออภัยด้วย ก็ผลงานการเล่นนอกบ้านนั้นเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผม ห้า เกมหลังสุด ก็ถือว่าในเกมนี้เชลซีที่เป็นฝ่ายต่อ สอง ลูกด้วยเรทราคาและสภาพความพร้อมของแต่ละทีมคู่นี้ขอต่อไปทางฝั่งเชลซี สอง ลูกมาแน่รอแค่ลูกสามกินเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมและเรามาดูกันต่อในคู่ที่สองกันเลยก็ข้ามไปในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับสองของตารางที่เจอกับฟูแล่มอันดับสี่ของตารางคู่นี้ในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีเรทราคาออกมาให้ทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนั่นเองนะครับและเรามาดูความน่าห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยทางฝั่งเวสต์บรอมวิชนั้นชนะสาม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นส่วนทางฝั่งฟูแล่มชนะสี่ ยังไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นและเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยเวสต์บรอมวิชเจ้าบ้านเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปเจ้ากับแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาอย่างสุดมันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ทีมมีแปดสิบเอ็ดคะแนนอยู่ในอันดับสองของตารางห่างจากอันดับหนึ่งเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นโดยในเกมนี้ต้องหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะสองรายคือเนเธนเฟอร์กูสันกับคีแลนกิฟที่มีการบาดเจ็บซึ่งคาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางหมากมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางชาลีออสตินยืนค้ำเป็นหน้าเป้าคอยลาดตะข่ายในแดนหน้าส่วนในการจะใช้งานคามิลโรดิกีนะครับผมมาติอุสเปเรล่าและเกรดี้เกียนกานาน่านะครับผมเข้ามาใช้เกมในแดนกลางสร้างสรรค์โอกาสให้ทีมอีกทีหนึ่งนั่นเองและเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนฟูแล่มกันบ้างเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเก็บสามแต้มจากคาร์ดิฟซิตี้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ทำให้มีเจ็ดสิบหกคะแนนหลังอันดับสี่ของตารางมีแต้มห่างจากอันดับสองเพียง สองคะแนนเท่านั้นนะครับผมโดยเกมนี้มีแข้งเดี้ยงเพียงหนึ่งรายเท่านั้นคือทอมแคนนี่ที่มีการบาดเจ็บอยู่ซึ่งการว่าเฮดโค้ชของพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันโดยจะวางอเล็กซานดามิโตวิชลงเป็นกำลังหลักเดินเกมคอยล่าสกอร์ในแดนหน้าส่วนในกลางจะใช้งานของบ๊อบบี้ลีดนะครับผมโจชัวโอมาน่านะครับผมและอองโตนี่นอกกาดคอยคุมจังหวะเกมในแดนกลางปั้นเกมเสริมเกมรุกตามสูตรนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์สุดมันนะครับผมของหัวตารางผลงานการเล่นในบ้านของเวสต์บรอมวิชนั้น ห้าเกมหลังสุดพวกเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมด้วยกันนะครับและเรามาดูทางฝั่งของฟูแล่มนั้นอันดับ สี่ของตารางคู่นี้ก็ ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวพวกเขาการเล่นนอกบ้านพวกเขาเก็บชัยไปได้สองเกมนะครับผมและก็ยังไม่แพ้คู่แข่งมาแล้วถึงสี่นัดแถมเก็บชัยไปได้ทั้งสี่นัดรวดด้วยกันในเกมลีกในคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชที่เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกคู่นี้ขอลองไปทางฝั่งฟูแล่มดูแล้วบุกมาเก็บชัยได้อย่างแน่นอนนะครับผมและเรามาสรุปสองคู่ที่เด็ดในวันนี้กันเลยคู่แรกพรีเมียร์ลีกระหว่างเชลซีกับนอริชซิตี้คู่นี้ขอต่อไปทางฝั่งเชลซีและคู่ที่สองเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับฟูแล่มคู่นี้ขอลองไปทางฝั่งฟูแล่มนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งส่งตรงจากประเทศอังกฤษการันตีความแม่น แปดสิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แอดไลน์ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมและเรายังมีการนำเล่นบอลสดบอลสเต็ปอีกมากมายในกลุ่มนะครับกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีสมาชิกมากกว่า สองพัน คน และแอดกันเข้ามานะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ FootBall HeRo ของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม